นะพระเจ้าบัญญัติอะไรผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาเห็นนะผัสสะคือตากระทบรูปตาโยมไปกระทบเสื้อเกิดความพอใจเกิดความอยากได้เห็นนะ ตากระทบเสื้อตั้งหลายตัว ไม่อยากเพราะโยมพอใจตัวนี้ใช่ไหม ก็เลยเกิดความอยากในเสื้อตัวนี้ นะ พระเจ้าโกหกไหม ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาใช่ไหม เกิดความอยากแล้วโยมจะเกิดอุปทานอีก นะ พอมีตัณหาย่อมมีการแสวงหามีการได้จ่ายเงินซื้อก็ได้มาปลงใจรัก ถูกใจนะกำหนัดด้วยความพอใจใส่ออกงานทุกงานเลยนะสยบโมเมาจับอกจับใจเพื่อนชมโอ้โหเสื้อเธอสวยแหมเหมาะกับเธอเป๊ะเลยจับอกจับใจเสื้อตัวนี้มากเห็นไหม เกิดการอะไรเกิดตนีเกิดหวงกั้นเกิดเรื่องราว